สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต่อครับ
ครับครับ
ต่อครับพอดีว่าทีมงานมีเวลาให้แค่5 นาทีเราก็จะรวบรัดเลย อ่ะ วันนี้ค่ะ
ครับ ได้ครับ
ต่อครับ วันนี้มาร่วมแสดงความยินดีเนาะ 19 ปี
<coughs> อ๋อเอาแล้วนึกว่าจะถ่ายรูปครับไงครับ
19 ปีสยามพารากอนค่ะวันนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ เรียกว่าข้างบนก็มีโชว์พิเศษเยอะมากมีศิลปินมาร่วมกับพี่ๆที่พารากอนนะครับผมแล้วก็รวมถึงแฟนๆจะบอกว่าวันนี้น่ารักมากๆมาช่วยกัน celebrate 19 ปีสยามพารากอนด้วยแม้แต่ตอนที่เราสัมภาษณ์กันอยู่นี้ผมว่ารอบๆพี่ๆสื่อก็ยังล้อมไปด้วยครอบครัวพวกเรารวมๆกันแบบว่าเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ดีใจแล้วก็ผมแบบ จริงๆผมก็รู้จักพี่ๆที่พารากอนหลายท่านวันนี้ก็เหมือนกับว่าเราได้กลับมาเจอ รุ่นพี่เจอญาติๆผู้ใหญ่อะไรอย่างงี้ครับใช่
อวยพรอวยพร
อวยพรให้กับ 19 ปี
ก็ยินดีด้วยกับสยามพารากอนนะครับ19 ปีแล้วก็ขอให้เป็นการก้าวเข้าสู่ปีที่20คือเป็นการเปิดอะไรใหม่ๆที่ อะไรที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ดียิ่งๆขึ้นไปอีกแล้วก็ขอให้พี่ๆทุกคนเนี่ย มีแต่ความสุขแล้วก็ขอให้พารากอนเป็น สถานที่ที่เป็นทั้งแลนด์มาร์คและเป็นที่อยู่ในใจของทั้งคนในประเทศแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างประเทศด้วยครับ
Feedback ละครเราเป็นไงคะซีรีส์
ซีรีส์
on air ไปแล้ว
ก็ ผมรู้สึกว่าไม่ได้ รู้สึกพอใจแล้วกันไม่ได้รู้สึกว่าติดอะไรตรงไหนแล้วก็ จริงๆ week ที่แล้วตอนมัน on EP แรกอ่ะมันเป็นครึ่งเดียวคือจริงๆมัน on พุธพฤหัสครับแต่ว่าตอนแรกมัน on แค่พฤหัส ก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้วันพุธ อันเนี้ยจะได้ดู week เต็มๆแล้วว่าเป็นยังไงแต่ก็พอใจมากกับ production ที่ออกมาผมรู้สึกว่า นี่แหละคือสิ่งที่เราอยากจะเล่านี่คือสิ่งที่เราอยากพูดอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันหายเหนื่อยไหมต่อเพราะหลายคนแบบ ชื่นชมเรา
เอาจริงนะพี่ทุกครั้งที่เวลางานเราออกแล้วงานมันสวยอันนี้ยังไม่นับคนดูนะ งานสวยปั๊บอะข้างในมันจะแบบเงี้ยแบบ อย่างเงี้ยมันแบบ นิดนึงใช่ ไม่คือแบบ คือต้องบอกว่า บ้านเราแสงมันไม่ได้ถ่ายได้ทั้งวันอะ แต่เราต้องถ่ายกันทั้งวัน มันก็จะมีความแบบกล้าๆกลัวๆได้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
จริงๆกับการทำงานกับที่ production ที่มันดีๆแบบนี้จริงๆมันเติมเต็มนักแสดงยังไงบ้างคะต่อ
มันเสริมให้เราเชื่อในสิ่งที่เรา สมมุติว่าอะมันคือการแสดงแหละแต่หมายถึงว่าการที่ทุกอย่างมันสร้าง mood ให้เราได้อะแบบอย่างเช่นโอเคเราอยู่ตรงหน้าเราเห็น mood หนึ่งแต่เวลาเราวิ่งไปดูหลังมอนิเตอร์การจัดแสงทุกอย่างที่เขาช่วยเราอะครับ ผมพูดจริงว่าไม่มีนักแสดงคนไหนเก่งได้ด้วยตัวเองหรอกสุดท้ายมันคือคนหลังกล้องรวมถึงคนหลังห้องตัดต่อด้วยที่ทำให้เราเก่ง ก็ต้องขอบคุณพี่ๆเขาแล้วผมก็ยังยืนยันว่าการุญยฆาตเป็นหนึ่งในทีมที่ดีมากๆพอดีมากๆครับ
แสดงว่าที่ ซีรีส์ที่ออกมาเราดูแล้วเราก็รู้สึกแบบเออเรา มันใช่เลยใช่ไหมคะมันแบบมันเป็นสิ่งที่เรามองไว้ว่ามัน
เออคือผมมองว่ามันคือซีรีส์ที่ไม่ได้หลงประเด็น
อ่า
เออคือเราเล่าโดยที่ เรามีสิ่งที่เราอยากพูดและสารนี้มันส่งไปถึงคนดูแบบ มันดูไม่บิดพลิ้วอะ
อ่า
แล้วมันก็จะเป็นแบบที่ผมสัมภาษณ์กับพี่ๆไปครั้งก่อนว่า เนี่ยมันคือแค่เรื่อง mindset มันไม่ใช่เรื่องการชี้นำอะไรเลยใช่
จริงๆมันดูเป็นเรื่องของแบบการทำงานที่หลายๆคนก็คงจะเรียกร้องกันมาตลอดเหมือนกันใช่ไหมเรื่องอะไรแบบ
ครับ
แล้วพอมันได้เกิดขึ้นจริงๆแบบในซีรีส์ของไทยเองอะค่ะในฐานะนักแสดงเองมันเป็นยังไงบ้างอะต่อ
ใช่ ความจริงพูดเรื่องนี้ไปก็จะยาวนะครับแต่ว่าก็ถ้าพูดถ้าตอบแบบย่อๆก็คือเชื่อสิ ทุกคนน่ะอยากอยู่ในงานที่ดีหมดนั่นแหละ
อ่า
ทุกอย่างทุกทีมงานอยากประกอบตัวเองให้เป็น perfect team ตลอดทุกงานแล้วก็ ทุกคนอยากได้สิ่งที่ คุ้มเหนื่อยเสมอคือผมรู้สึกว่านี่เป็นสิ่งที่ควรเกิดขึ้นทั้งหมดถ้าเราสามารถสนับสนุนเรื่องนี้ได้เราก็อยากสนับสนุนแต่ว่า ผม ไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนั้นเอาจริงๆหมายถึงว่าผมแค่เป็นคนโชคดีแล้วกันที่ ผมกล้าโชว์ทีมงานตัวเองเพราะว่าผมอะได้เจอทีมที่ดีแต่เราก็ไม่กล้าพูดแทนคนอื่นขนาดนั้นเอาจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผลงานเราชิ้นต่อๆไปอะต่อมันมีมาตรฐานอะไรที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆไหมคะเพราะว่าต่อก็คือแบบผ่านงานยากมาหมดแล้วอะไรแบบเนี้ย
ครับ เอาจริงงานผมอะ มันก็ยากแล้วมันก็ง่ายในเวลาเดียวกันตลอดแหละครับ ก็จะพยายามพัฒนาต่อไปเรื่อยๆคือผมยังมั่นใจว่า ของแบบนี้มันดีขึ้นได้เรื่อยๆอะครับบาร์มันไม่มีสุดหรอก คือถ้าเราไม่หยุดเสียก่อนอะไรอย่างงี้ครับ
ก็ยังอยากเจองานอะไรที่มันท้าทายขึ้นเรื่อยๆไหมคะ
ต่อให้ไม่เจอเราก็จะหาเรื่องท้าทายตัวเองอยู่ดีครับ แต่ว่าก็ฝากทุกคนมารับชมความท้าทายเราด้วย ใช่
หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วโอเคต่อขอบคุณนะคะ
ครับ
คำถามสุดท้ายถ้าสมมติว่ามีโอกาสแบบต่อไปอย่างเงี้ยถ้าได้รับเล่นแบบซีรีส์วายอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีโอกาสจะรับอีกไหมเอ่ย
ครับ จากใจผมนะณวันนี้ที่ผมทะลุกำแพงสิ่งนี้
ค่ะ
ค่ะ
กล้าที่จะออกมาทำจริงๆ ผมรู้สึกว่าณวันเนี้ยมันไม่มีกำแพงเรื่องเพศสภาพแล้วมั้ง สุดท้ายแล้ว มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะถกเถียงกันในเมื่อ ไม่งั้นกฎหมาย สมรสเท่าเทียมมันจะ activate ทำไม ผมไม่รู้เลยคือผมรู้สึกว่า เรามาสร้างความบันเทิงให้คุณเพราะฉะนั้นเพศสภาพมันอาจจะไม่ใช่ประเด็นหลักอะ สุดท้ายแล้ว ถ้าคุณสนุก แค่นี้ก็ดีใจแล้วแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ติด
พี่ต่อหน่อยลูก
อันไหนอะ
ตรงกลางได้เลยลูก
โอเค